ไม่ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจโลกจะผันผวนยังไงตลาดหุ้นจะผันผวนอย่างไรเนี่ยแต่การคัดหุ้นเด่นคัดหุ้นแข็งแรงหุ้นที่มีเสถียรภาพดีเนี่ย
ครับ อืม เออ
เป็นเกณฑ์ที่พึงกระทำนะบางทีหวือหวาเกิน
เออ ครับ
มันร้อนแรงเกินมันก็เสี่ยงอันตรายทีนี้เนี่ย SET เนี่ยเขาให้ความรู้อยู่ตลอดเวลานะคะในการคัดหุ้นเลือกหุ้นที่ให้ผลตอบแทนที่ดีมีความมั่นคงคือค่อนข้างปลอดภัยนอกจากนั้นค่ะเขามีหนึ่งงานใหญ่ที่จัดขึ้นกันทุกๆปีคุณจิมมี่และล่าสุดก็เพิ่งจะมอบรางวัลกันไป SET Award สองพันยี่สิบห้าค่ะ
เป็นรางวัลเกียรติยศสูงสุดแห่งตลาดทุนไทยครับ จัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยร่วมกับวารสารการเงินธนาคาร เพื่อยกย่องบริษัทจดทะเบียนบริษัทหลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน บริษัทที่ปรึกษาทางการเงินและ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างสรรค์ผลงานเป็นเลิศในทุกมิตินี่
เป็นเลิศในทุกมิติเพราะฉะนั้นเขาจะมีเกณฑ์ค่ะมีคณะกรรมการที่คัดเลือกกันอย่างเข้มข้นเลยในแต่ละสาขากว่าจะผ่านแต่ละด่านแต่ละด่านไปได้เนี่ยนะคะทีนี้เรามาดูกันหน่อยค่ะ
อืม
มาตรฐานความเป็นเลิศที่ว่าเนี่ยมีอะไรกันบ้างในมิติศักยภาพการเติบโต
ครับ
มีเกณฑ์ดัชนีเรื่องการกำกับดูแลกิจการที่ดีนะคะ Good Governance
Good governance อืม
ผลตอบแทนที่โดดเด่นอันนี้ในมิติมาตรฐานความเป็นเลิศ
โอ้ แล้วก็มีเรื่องของการขับเคลื่อนแห่งอนาคตดูว่าเขาเนี่ยมุ่งมั่นการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนในแนวทาง อี เอส จี หรือไม่มีการสร้างนวัตกรรมมีการกำหนดทิศทางของตลาดทุนในโลกยุคใหม่อย่างไรรวมถึงมิติด้านความน่าเชื่อถือต้องมองด้านการบริหารจัดการการสื่อสารข้อมูลแก่นักลงทุนผู้ลงทุนสามารถใช้ข้อมูลในการตัดสินใจคือข้อมูลที่สื่อสารออกมาเป็นประโยชน์ต่อผู้ลงทุนด้วยนะครับ
ค่ะ
และทุกอย่างนี้สะท้อนภาพรวมความแข็งแกร่งของตลาดทุนไทยอย่างไรตรงนี้คือเกณฑ์ของ SET Award
ถูกต้องนะคะทีนี้อย่างที่บอกไปว่าเขาแบ่งหลายประเภทรางวัลด้วยดัชนีต่างๆเนี่ยที่ดูกันอย่างเข้มข้นนะคะหลายรางวัลตรงนี้เลยค่ะ
อ่ะ
Best ซี อี โอ Award and Young Rising Star ซี อี โอ Award ตรงนี้เดี๋ยวให้ได้เห็นชมหน้ากันนะ
อ่านะครับ
อ่าสองท่านนะคะ
แล้วก็มี Best Company Performance Awards นะครับมี Best Investor Relation Award Best Innovative Company Award
อืม
Best REIT Performance Award นะครับ Deal of the Year Award Best Security Company Award แล้วก็ Best Asset Management Company Award
ตรงนี้คือกลุ่มรางวัลของหมวดนี้นะ Business Excellence
โอ
อันนี้หมวด้นี้นะ
เป็นเฉพาะกลุ่มนี้นะ
ใช่มีอีกหมวดหนึ่งค่ะที่มีการ
มีกลุ่ม
มอบรางวัลอีกกลุ่มหนึ่งนะคะนี่
Sustainability Excellence แบ่งเป็นสองรางวัลเหรอครับ
อืม ค่ะ
Sustainability Award นะครับแล้วก็ Supply Chain Management Award โอ้นะครับ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็เอาเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้มากางกันอย่างที่บอกไปนะคะ
นี่
Best ซี อี โอ Award แล้วก็จะมีรางวัลที่เป็น Young Rising Star ซี อี โอ Award ด้วย
อ๋อมี Best ซี อี โอ Award อันนี้ของ SET ข้างล่างนี่เป็นของตลาด เอ็ม เอ ไอ และเป็น Young Rising Star ซี อี โอ Award นะครับ เดี๋ยวเอาดูรายชื่อกัน่หน่อยนี่คุณศักดิ์ชัยพีชพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.
ใช
Tisco Financial Group หรือว่า Tisco ได้รับรางวัล Best ซี อี โอ Award ของ SET นะครับ แล้วก็คุณวัฒนาจันทรัตน์กรรมการผู้จัดการของ Exotic Food หรือว่า เอ็กโซ นะฮะได้รับรางวัล Best ซี อี โอ Award ของ เอ็ม เอ ไอ แล้วก็เป็น Young Rising Star ซี อี โอ Award ด้วยนะครับ
ทางฝั่งทิสโก้นี่เขาได้ต่อเนื่องเป็นปีที่สองแล้วนะ
นั่นนะสินะฮะ
สำหรับ Best ซี อี โอ Award ตรงนี้เนี่ยนะคะอ่ะก็ได้ขึ้นรับรางวัลนะคะส่วนหนึ่ง ทางด้านของคุณอัศเดชคงสิริค่ะกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์นะคะก็บอกว่าผู้บริหารที่ได้รับรางวัล Best ซี อี โอ Awards นำพาองค์กรเดินหน้าภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันที่ธุรกิจต้องปรับตัวค่ะแล้วก็ต้องรับมือกับปัจจัยเสี่ยงเนี่ยรอบด้านเลยเพื่อนำไปสู่การเป็นองค์กรต้นแบบให้แก่บริษัทอื่นๆสร้างผลประกอบการที่ดีควบคู่กับการดำเนินงานด้วยความรับผิดชอบคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมสังคมบรรษัทภิบาลด้วยทั้งหมดนี้ต้องอยู่ในตัวของผู้ได้รับรางวัล Best ซี อี โอ Award แต่ไม่ใช่แค่นี้นะคะ
อ่ะนะครับรางวัล SET อย่างที่บอกไป SET Award เนี่ยแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มรางวัลนะครับเมื่อสักครู่นี้บอกว่ามี Business Excellence นะครับประกอบด้วย แปด ประเภทรางวัลโดยมีบริษัทได้รับรางวัลยอดเยี่ยมรวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ บริษัทได้รับรางวัล SET Awards of the of Honor ทั้งสิ้น แปด บริษัทนะครับรวมกอง Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ด้วย อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มรางวัล Sustainability Excellence นะครับมีบริษัทได้รับรางวัล Sustainability Award ทั้งสิ้น ยี่สิบแปด บริษัท
อืม
รางวัล Supply Chain Management Award ทั้งสิ้น เจ็ด บริษัท โดยในจำนวนนี้มี สาม บริษัทที่ได้รับทั้ง สอง ประเภทรางวัลนะครับ
ค่ะ
และ Sustainability Award of Honor อีก หก บริษัทครับ
อืมเพราะฉะนั้นการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยนะคะเป็นการตอกย้ำค่ะการขับเคลื่อนเติบโตของเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการสร้างคุณค่าทางสังคมที่ยั่งยืนด้วยซึ่งในงานเนี่ยถ้าไปดูรายละเอียดนะปีนี้ธีมการจัดงาน SET Award สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะคะเขามีมีคอนเซปต์ จากผืนผ้าสู่ตุ๊กตาตัวเลขที่มีชีวิตที่สร้างสรรค์เขาไปเอางานจากกลุ่มหัตถกรรมสตรีแม่บ้านกิ่วแลจังหวัดเชียงใหม่ค่ะหยิบมาประดับเวทีของเขานะคะเชื่อมโยงความหมายของตัวเลขที่สะท้อนถึงเศรษฐกิจการเติบโตของธุรกิจแล้วก็ตลาดทุนแล้วก็หลังจากการจัดงานเนี่ยนะคะเขามีการนำส่งตุ๊กตาไปให้กับเยาวชนที่ขาดแคลนต่อไปด้วยเพราะจะเห็นมีเรื่องของ sustain อยู่ด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้
นั่นนะครับทีนี้ คุณสันติวิริยะรังสฤษดิ์เนี่ยเป็นประธานบรรณาธิการวารสารการเงินธนาคารเป็นผู้ร่วมก่อตั้งรางวัลและคณะทำงานผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อพิจารณาการตัดสินรางวัลเนี่ยก็บอกว่ารางวัล SET Award ถือเป็นรางวัลอันทรงคุณค่านะครับที่มอบให้แก่บริษัทที่มีความโดดเด่นและมีความเป็นเลิศในด้านต่างๆโดยในปีนี้มีบริษัทที่ได้รับรางวัล SET Award of Honor เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะรางวัล Best Innovative Company Award ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของบริษัทในการรักษามาตรฐานความเป็นเลิศในการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆรวมถึงการบริหารจัดการนวัตกรรมภายในองค์กรด้วยนะครับ
อืมสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนหรือว่านักลงทุนนะคะที่อยากจะเห็นรายชื่อโอ้โหเห็นรับกันหลายท่านเลยหลายบริษัทเลยได้รับรางวัลในครั้งนี้นะคะไปดูเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของ SET นั่นเองค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ